สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวบราซิลและชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติบราซิลไป 1-3 เซต ในศึก VNL 2022 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เนชั่นส์ลีก VNL 2022 สัปดาห์ที่ 3 กลุ่ม 6 นัดที่ 11 เป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติบราซิล ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2565 เวลา 20:30 น.ณ สนามอาร์แมทส์อารีนา เมืองโซเฟีย ประเทศบัลแกเรีย ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติบราซิลไป 1-3 เซต ด้วยสกอร์ 18-25 24-26 25-23 และ 23-25 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอิตาลีในวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 เวลา 20:30 น.เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวบราซิลและชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติบราซิลไป 1-3 เซต ในศึก VNL 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวบราซิลกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ฉันยังคงจดจำทีมไทยในเวทีโลกได้ พวกเขามีรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย ฉันรู้สึกประทับใจที่พวกเขามักจะทำให้คู่ต่อสู้ต้องเหนื่อยล้าได้เสมอ และพวกเขาก็มีเกมโต้กลับที่ยอดเยี่ยมมาก ที่พวกเขาสามารถเอาชนะทีมจีนได้ มันไม่ใช่เรื่องของโชค จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า พวกเขาเคยเอาชนะทีมบราซิลมาแล้ว ในรายการ World Grand Prix ซึ่งมีเชลล่าคราสโตร และฟาเบียนาคลาวดิโออยู่ในสนามด้วย ดังนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจอะไรเลย มุมมองท่านต่อมาครับ สงสัยต้องตรวจคลื่นหัวใจแล้วล่ะ เมื่อต้องรับชมเกมการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นเร้าใจแบบนี้ ลุยไปเลยบราซิล คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า รู้สึกประหลาดใจกับทีมไทย แดนกลางของพวกเขาเต้นแซมบ้าต่อหน้าชาวบราซิลในเซตที่ 3 ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ทีมไทยสร้างเซอร์ไพรส์มาตั้งแต่ช่วงแรกของการแข่งขันรายการนี้แล้ว พวกเขาสามารถเอาชนะทีมจีนได้ และเอาชนะสหรัฐอเมริกามาได้อีก1เซต ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นเร้าใจมาก เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิล ทีมไทยเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเลย แต่บราซิลทำได้ดีกว่าในช่วงเวลาที่ต้องชี้ขาด จูเลียเบิร์กแมนต้องได้เป็น 6 ผู้เล่นตัวจริงแล้วล่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ และขอให้โชคดีนะสาวๆ ชาวบราซิลท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดแล้ว เป็นเกมที่ดูแล้วสนุกมากจริงๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ ยินดีกับทีมบราซิลด้วยนะ แต่ใครสามารถอธิบายหน่อยได้ไหมว่า ทำไมคนที่สูง 1.96 เมตร ถึงมีปัญหาอย่างมากกับการตบผ่านบล็อกต่ำๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มันเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นเร้าใจมาก แต่สาวๆ ก็ได้รับชัยชนะอีกครั้ง ขอแสดงความยินดีด้วยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ นอกจากเซตแรกแล้ว เซตอื่นๆ ก็ถือว่าสูสีกันมากเลยทีเดียว top scorer คือเบิร์กแมน 17 คะแนน แคโร 16 คะแนน กาบี้ 14 คะแนน จูเลีย 12 คะแนน และคิดซี่ 11 คะแนน ในความคิดเห็นของฉันนะ คู่ต่อสู้ที่น่าจะเป็นคู่ชิงของบราซิลได้แก่ เซอร์เบีย จีน หรือไม่ก็อิตาลี ตอนนี้ขอให้มาโฟกัสในเรื่องของการฝึกซ้อม และการเตรียมความพร้อมสำหรับรอบสุดท้าย ซึ่งจะเป็นนัดตัดสิน ชาวบราซิลท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมบราซิลทำผิดพลาดเยอะมาก ถ้าหากในรอบ 8 ทีมสุดท้ายไม่มีการปรับปรุง ก็คงจะตกรอบอย่างแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลุยไปเลยบราซิล ลุยมันไปทุกอย่างเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับนักรบสาวสวยของฉันจากประเทศบราซิล มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สาวๆ ควรจะให้ความสำคัญกับการเสิร์ฟมากกว่านี้นะ สถานการณ์ดีขึ้น เมื่อพวกเขาสามารถทำลายบอลแรกของทีมไทยในเซตที่ 4 ได้ อยากให้สมาคมส่ง CRG ไปฝึกซ้อมการเสิร์ฟให้กับสาวๆด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ยินดีกับทีมชาติบราซิลด้วยนะ ปรบมือให้เลย มันเป็นเกมที่ยากลำบากเลยทีเดียว เพราะว่าทีมไทยมีเกมรับที่ยอดเยี่ยม แข็งแกร่งกว่าทีมจีนซะด้วยซ้ำ แต่ว่าทีมบราซิลก็ยังสามารถเอาตัวรอดมาได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งที่สำคัญก็คือพวกเขาชนะ อยากให้โรซามาเรีย มงชิเบเล่ลงสนามดีกว่านะ อย่าเอาโลไฮนาดาซิวาลงสนามเลย ชาวบราซิลท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า หวังว่าสาวๆ จะได้เป็นแชมป์ VNL 2022 นะ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่พูดว่าโรเบอร์ต้านั้นมีการเตรียมความพร้อมมากกว่ามาคริส คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ฉันหายใจแทบไม่ออกเลย แต่มันก็คุ้มค่า ยินดีด้วยนะสาวๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วอลเลย์บอล ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขเป็นบ้าเลย ฉันรู้สึกภูมิใจมาก พวกเธอยอดเยี่ยมมาก ชาวบราซิลท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับจูเลียและเพื่อนร่วมทีมด้วยนะ พวกคุณน่าทึ่งมาก การเล่นกันเป็นทีมคือสิ่งที่สำคัญ เยี่ยมเลย คอมเมนต์ถัดมาครับ จูเลียเล่นดีกว่าพริซิลล่ามากเลยนะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมเธอถึงยังคงเป็นตัวสำรอง เด็กสาวคนนี้ จะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกอย่างแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเราชาวบราซิล ชื่นชอบทีมไทยอย่างมากเลย พวกเราจะเชียร์ให้พวกคุณ ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายนะ มุมมองท่านต่อมาครับ สวัสดีนะชาวไทย ฉันขอเชียร์ให้พวกคุณผ่านเข้ารอบได้นะ กอดกอดจากบราซิล คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากจริงๆ ที่จะต้องเชียร์ตรงข้ามกับทีมไทย ยิ่งพวกเขา ตกอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องชนะ เพื่อการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้าย แต่อย่างน้อย มันก็ถือเป็นเกมที่ดี และทั้งสองทีม ก็สนุกไปกับเกมการแข่งขันในสนาม ปรบมือให้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมชุดนี้ของไทย คือนักรบที่แข็งแกร่งมาก ยินดีกับทีมสาวไทยด้วยนะ และยินดีกับชัยชนะของทีมบราซิลด้วยนะ ชาวบราซิลท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ฉันรู้สึกมีความสุขกับชัยชนะของทีมบราซิลนะ แต่ฉันก็รู้สึกเสียใจกับทีมไทยด้วย ทีมไทยคือสุดยอดนักรบ และพวกเขาไม่เคยยอมแพ้ ขอให้ทีมไทยเข้มแข็ง และขอให้พวกเขาประสบความสำเร็จนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันอยากให้ทีมไทยได้1แต้มจากเกมนี้จริงๆ ฉันรักพวกเขา ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นชาวบราซิล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันเป็นชาวบราซิลนะ แต่ฉันก็เชียร์ทีมไทยให้ชนะ <laughs> ฉันอยากให้พวกเขาผ่านเข้ารอบจริงๆนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมบราซิล เล่นภายใต้ความกดดัน แต่ก็ยังดีที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทีมไทยจะผ่านเข้ารอบนะ และชาวบราซิลท่านสุดท้ายคอมเมนต์เอาไว้ว่า พวกเราชาวบราซิลและชาวไทย มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แต่พวกเราก็มีสิ่งที่เหมือนกัน ก็คือความสนุกสนาน passion และความรักในกีฬาวอลเลย์บอล พวกเราคือเพื่อนกัน ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติบราซิลไป 1-3 เซต ในศึก VNL 2022 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า มีข่าวลือว่า หลังจากรุ่นพี่6เซียนเลิกเล่นไปแล้ว เวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ทีมไทยเล่นได้ขนาดนี้ ก็คงจะต้องกินน้ำใต้ศอกไทยไปอีก10 ปี และก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ความแตกต่างก็คือบอลแรก บอลบล็อก และบอล2บอล2คือหัวใจสำคัญของกีฬาวอลเลย์บอล มุมมองท่านต่อมาครับ น่าเสียดาย สาวไทยพลาดเยอะไปหน่อย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าหากทีมไทย ทำคะแนนเพิ่มได้อีกสัก1คะแนน ก็น่าจะโอเคแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่แคนาดาจะสามารถเอาชนะเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากดูจากอัตราส่วนคะแนนแล้ว ทีมไทยไม่ได้เป็นรองบราซิลเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมไทยเล่นอย่างมุ่งมั่น ในนัดชี้ขาดแบบนี้ แต่ก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดาย คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากทีมไทยเล่นดีในนัดที่พบกับโดมินิกัน พวกเขาก็คงจะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายไปแล้วตอนนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมบราซิล มีแค่กาบี้เท่านั้น ที่ดูจะนิ่งที่สุด อาจกล่าวได้ว่า เธอคือจิตวิญญาณของทีม มุมมองท่านต่อมาครับ รู้สึกเสียดายแทนทีมไทยจัง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ได้เห็นแท็กติกการเล่นของทีมไทยแล้ว รู้สึกหลงรักเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ2เซตสุดท้าย ทีมไทยตีได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งเต้นระบำทั้งบินได้ ส่วนทีมบราซิลก็น่ากลัวมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากดูจากฟอร์มการเล่นของทีมไทยแล้ว ทีมไทย สมควรผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายมากกว่าทีมแคนาดานะ มุมมองท่านต่อมาครับ เซตที่2อีกนิดเดียว คิดว่าจะเอาชนะบราซิลได้แล้ว แต่สุดท้าย ก็ไม่สามารถยื้อให้ถึงเซตที่5ได้ ทีมไทยมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย ถ้าหากฝึกรับบอลแรกให้ดีกว่านี้ พวกคุณก็จะไม่ต้องเหนื่อยใจ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ขอแสดงความเสียใจกับทีมไทยอย่างสุดซึ้ง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทย กำลังจะหลุด8อันดับแรกแล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขนาดทีมบราซิล ยังโดนทีมไทยหลอกได้ ไม่ต้องพูดถึงชาติอาเซียนเลย ชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า โชคดีนะที่กาบี้ยังคงนิ่งพอในช่วงคะแนนชี้ขาด แต่ทีมไทย ก็ถือว่าเล่นได้ดีมากแล้ว ถ้าหากเป็นแบบนี้ มันคงจะน่าเสียดายมาก ถ้าคุณไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit volleyballworld.com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวบราซิลและชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติบราซิลไป 1-3 เซต ในศึก VNL 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ